สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้น้องชาแนลครับวันนี้ป่ามาเอวพอเปิ้ลปลอยโกมลอยนะครับวัดพระธาตุฮาริภุนชัยลำพูนครับผมมาดูบรรยากาศกันเลยครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับเพราะว่าไปบัตตันครับผมปีนี้นะครับไปตันไทยสองสแกนมารุนละ เปิดปอ็แตดหมดนะครับปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่นะครับตั้งลักดีๆนะครับแต่ปีนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์ให้ไอ้น้องชั้นไอ้อช่องนี้ดันขึ้นไปถึงล้านวิวเลยนะครับขอบคุณทุกท่าดูกันยาวเลยนะครับอ๋อเนี่ยแก้มอ่องแก้มนะครับอ่อนๆอ๋อเดี๋ยเจ้าพ่อว้าว ขอเลขตังกระดวุ้นขอเลขตังให้วุ้นนะครับงครับอปสาวก่อ้ไอเงี้ยกวยเสรแล้วกรหลันับเขามาดูน้องลำใหครับนี่น้องลำใหญครับลำพูนคือลำใหญ่ลำใจคือลำพูนิอ๋ลำใหญก็อยู่นนึ้นบนฟ้าครับอันนี้เรือสองแกนนะครับแกนนี้แกนที่สิบสาม รองปุ้ยรองปุ้ยมา,า14มาจากเน้นนะครับก็ลำใหแต่นีในน้ใยได้ยี่ว่าเมิองมันแปงก็ลำให่คูนนี่นั่นจะคูนเอเอวัน a a 1 5ส่วนจะคุนปีนไห้ได้ว่ากับตับปีหน้าน,นี้น ฐานนายกอบาจไม่เพิ่มรางวัลน่ะนายกก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับเพื่อกระปูลนะครับหนึ่งเดียวเลยในประเทศไทยเนาะทุกคนครับผ้าของครับทุกคนบอกส่งเสริมศิลปะนะครับมันเป็นปล่อยอี่แหละมามาองามเต่าในวัดพระธาตุนะครับองค์เจดีย์วัดพระธาตุนี่ตึ๊งดีนะฮู้งไหมไอตึงโกมดี่ิมาธานะครับ วาย้อมอาจารตัดต้งดีๆนะครับทั้งมเวนี้เราจะเห็นอุมิัดขึ้นตอนขึ้นจมจะได้หู้ก่อนเตรียมตัวเด้อน้องลำใยนะครับครับน้องลำใยลำใยคือลำพูนลำพูนนี่คือลำใยเอเอ15บาท ใหญ่ระพูนครับลำใหญ่คือระพูนระพูนระพูนครับแกนใหญ่ครับครับขึ้นแล้วครับอ๋อขึ้นแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นแกนที่ทิพสามนะครับแกนนะครับแล้วก็้คือระพูนกระพหน่อยแล้วก็เครื่องบินสามสิบกันนะครับสามสิบกันโอ้ลำใหญ่ระพูนบินสามสิบกันว่ครับนะครับแบบใหญ่เลย นะครับแต่จ้ากกงเขียวใจว่อมอนนครับอ่านี่วใหญ่พวกกระไ้เขียวกนใหญ่ครับครอันนี้ตใหญ่สมบูรณ์สมูรณ์นะเตรียมพร้อมสาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมครับเจพ่อา่เตรียมพร้อมเนนสบายอ่พอมั้ตั้งก่อนโนก่อน เออสลาวะบาดใดเออเอ้าตั้งเร็วตั้งกัน uh. uh, โอ้มาแล้วนะครับอ่าสุดท้ายนะครับโอ้สุดท้ายเลยสุดท้ายจ๋งๆนะครับตย็นเต็นๆดูมารับรางวันที่ท่านโฮมิวส์คณิตาด้วยครับครับค่ะเด็กๆอ้าดูตัวนี้แล้วรู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ายี่สิบบาทอ้าตัวละยี่สิบบาทอ่าครับผมอันนี้ก็ เด็กน้อยงานดาาเขาขบกนะครับว่าเ้าพันห้าเนี่ยเต็มที่คุณเ้าเห็น้าจิ้วนังยังงักเลยสายอะเด็กน้อยเป็นการน้อยตัวเห็่น้อยตัวหนาสิกตี่บาดลีตัวใหเป็นซิลิโคลกับตุกเก่าตัวอะไรเอามาด้วกันคัในงานประเพณีมาโคมแสงดวงแล้วอันอยระงขอ อาจารกมณฑปดูแลแล้วก็แต่ระยะเวลาเก้าโมงถึงเที่ยงแม่นบกเขาก็จะไปนะแน่ใจของยมวัตถุนั้นแดงเรย่องอนุรักษ์ไว้แล้วก็โดเรมอนนี้ตูกตัวเม่ส่วนของอาติงานประชาชนที่จะเป็นสิ่งที่เปิดกว้าง เล่าลายแล้วก็เดี๋ยวคิดสมัยใหม่โอ้ตัดหลังชิคุนโดนเลยหวังแต่น้อยใจฮูไปรับรางวัลที่ผมสิงุ่นนะใช่สิงรุ่งนะตัวนี้นายยกสุดท้ายนะครับเทพเจ้าของนำพูนเทศกาลงานลอยกระทุ่นะครับผมเองนั้นต้องขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานอ่าครูที่มาปล่อยสร้างสรรค์เงื่อนกับทางเทศบาลนำพูนของทุกที่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานท่านนายยกโครงการเชียงรุ้งวัด นะครับไทยเบสเทศบาลตะปูทีมงานของครับวัฒนาพัฒน์บุชัยนะครับแล้วก็สำนัรตะปูที่เอาช่วยกันในการสร้างสิงเี่มามีที่ไหนแล้วก็มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่ปล่อยโคมควันที่ว่าเป็นทันตรายนะครับเพราะว่าคงไฟเขาปิ่อยไปแล้วเขาจะปล่อยโคมควันเองซึ่งเป็นภูมิญาท้องที่เขาต้องรักษาไว้ตลอดแล้วรอรุ่นใหม่ได้เห็น เป็นความอ่าความพุ่มพญาท้องถหมดครับผมครับครับจะได้ก็ช่วยพิสัยสัมพันธ์นะครับสีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับครับว่าในงานก็ผันแข่งนะครับทีกครับโดยสุดท้ายแล้วเนอะสีหน้าเขาจะมาเจอกันนะครับว่าในงานปีหน้าพบกันใหม่นะครับของเมืองละปูนะครับ ดำเนินการนะครับอันนี้เป็นิดเูมอนโดเงมอนนะครับโดนเลยมันะครับครับปีน้าป้าใหม่ป้าแันนะครับป้ากันที่นี่สถานที่นีนะครับวันเดือนยี่เปงนะครับป้ากันที่นี่นะครับเพราะว่าวิวที่นี่จะดีที่สุดก็คือเขาผ่านปุกม้าเจ้านะครับแล้วก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับกระทรวงเสริมกำลังบุญญาธิการด้วยการโดยลหเอียด ครับต่อไปครับมน้อยไปพินีบ้านเฮาเนาะเดิไปเลยนะด็ไปเลยโเล่นอลเจ้าอว้าหครับผมครับสารปีนะครับก็โอบมาแล้วครับพีนาพาาการที่นี่นะครับเรเิญนุพท่านนะครับแลมาหานดูสาวคนเป่น้องระพัดลำบากนะครับ ใช่จริงซึ่งงานก็เป็นววันะครับเดียวในประเทไทนะครับแล้วก็ขอบคุณีงานดทกนะครับ